สุพรรณบุรีก็มีสวนดอกไม้สวยๆ มุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักนะรู้ยัง มาเดี๋ยวเรารักสุพรรณบุรีจะพาไปดูกัน ที่นี่เลย DD Flower Farm อำเภอเมือง พิกัดอยู่ก่อนถึงโรงเรียนตลิ่งชันนี่เอง พอมาถึงนะคะเขาก็จะเก็บค่าเข้าบำรุงสวนเด็ก ยี่สิบ ผู้ใหญ่ ห้าสิบ แล้วก็เอาไปเป็นส่วนลดที่คาเฟ่ได้ ภายในสวนเนี่ยเขาจะมีไฮไลท์เป็นผีเสื้อดอกไม้ที่มองมุมสูงแล้วจะสวยมาก แล้วก็มีทุ่งดอกไม้หลายสีหลายพันธุ์นะคะ อย่างดอกแองเจโลเนียแล้วก็ดอกคอสมอส แล้วรอบตรงเขามีจัดเตรียม prop ไว้ให้ถ่ายรูปอย่างพวกตะกร้าดอกไม้ตะกร้าเลมอน มีชิงช้านั่งถ่ายรูปสวยๆชิลๆ ตรงนี้จะเป็นโซนคาเฟ่ที่มีเครื่องดื่มทั้งชากาแฟแล้วก็ขนมนะคะ ที่เราสามารถใช้บัตรค่าเข้าไปเป็นส่วนลด สิบ บาทได้ เราไปช่วงบ่ายๆเย็นๆนะคะ แดดร่มลมตกบรรยากาศกำลังดีเลยแหละ มีให้อาหารปลาหรือจะนั่งดูน้องห่านว่ายน้ำก็เพลินๆนะ แล้วนี่ไปเจอน้องห่านตัวนี้นั่งในร่มน่ารักมาก ที่นี่นอกจากจะเป็นสวนดอกไม้ให้ถ่ายรูปนะคะ เขายังเป็นฟาร์มที่ผลิตและจำหน่ายดอกไม้ด้วยซื้อกลับบ้านได้นะ ปีใหม่นี้ใครยังไม่มีที่เที่ยวแวะมากันได้นะคะ DD Flower Farm เปิดทุกวัน แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น เปิดถึงแค่เดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นนะ